ปัญหาที่ผมได้จากพี่ต้าไม่ให้ต้าพาราดอกนะต้ารับสร้างปั๊มอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยเจอปัญหาก็คือเติมไปสามร้อยเกไม่ขึ้นวันนี้นะผมเอาเจ้าแปดหกของผมอะวิ่งมาจากกรุงเทพเลยนะครับออกมาจากบ้านเนี่ยมาถึงนี่นะ แปดสิบเก้าสิบ โลนะครับมันมีน้ำมันให้วิ่งได้อยู่ประมาณสักสี่สิบโล <laughs> อีกสี่สิบกว่าโลห้าสิบโลเนี่ยวิ่งมาโดยที่แบบว่าไมล์มันไม่ขึ้นแล้วนะก็เสียวๆว่าจะถึงหรือไม่ถึงนะแล้วก็มาจอดที่นี่นะแล้วผมก็ลองเติมน้ำมันเก้าสิบเจ็ดไปสามร้อยตอนเติมก็คือไม่ดับเครื่องตอนนั้นนะที่เราทำอยู่อ่ะตอนที่ไฟมันขึ้นเกเนี่ยมันน่าจะมีน้ำมันอยู่ในถังอยู่ประมาณสักเอ่อประมาณเจ็ดลิตรเราเติมเสร็จไปปุ๊บเครื่องเราก็ยังสตาร์ทอยู่นะสรุปเกไม่ขึ้นคลาสสิกทีนี้ทำไงเราก็เลยลองดับเครื่องดูก่อนแล้วก็สตาร์ทใหม่สรุปขึ้นมาสองขีดก็คืออย่างที่บอกครับอย่างแรกเนี่ยถ้าคุณไปเติมน้ำมันที่ปั๊มไหนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะสองร้อยหรือสามร้อยตอนที่น้ำมันมันใกล้หมดนะเติมไปแล้วเนี่ยเกไม่ขึ้นอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งไปโวยวายกับเจ้าของปั๊มลองดูก่อนดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทใหม่ยังไงเนี่ยถ้าเป็นรถเล็กๆอ่ะผมคิดว่าสามร้อยเนี่ยขึ้นแน่นอนแต่ถ้าเป็นรถถังใหญ่ขึ้นสักเจ็ดสิบ แปดสิบลิตรอย่างเงี้ยเติมสามร้อยเนี่ย <laughs> อาจจะยังไม่ขึ้นนะอาจจะต้องสักแปดร้อยพันหนึ่งอันเนี้ยถ้าไม่ขึ้นเนี่ยมีปัญหาแน่นอน